สวัสดีครับนะครับพี่น้อง พบกับผมช่องกี้ศรีธาตุนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ รถซ่อมนะครับ เคลื่อนที่เนาะ บ่แม่นช่างซ่อมประจำหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเป็นรถซ่อมที่เคลื่อนที่นะครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามีอิหยังแหน่นะครับพี่น้อง อยู่ในรถของเพิ่นเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์จุกจิก ซึ่งสามารถพกพาได้นะครับพี่น้อง ถ้ารถเฮาฮ้างอยู่กลางป่ากลางสวนนะครับพี่น้อง ก็จะมีรถแบบนี้ล่ะนะครับ แล่นเข้าไปซ่อมฮอดที่เลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ครับ ในช่วงนี้รถก็จะฮ้างดุๆ บ่อยๆ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็แต่งกิ่งเนาะนะครับพี่น้อง ใช้รถเป็นประจำนะครับพี่น้อง แล้วก็ต้องได้โทรเอิ้นช่างเนี่ยประจำประจำนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นสายคันเร่งขาด ยางรั่วไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือช่างประจำนะครับพี่น้อง ที่ลาวเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ที่นี่คืออิสราเอลนะครับพี่น้อง คันผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งเนาะนะครับ ที่เห็นอยู่บ่แม่นบ้านเฮานะครับพี่น้อง ที่นี่คืออิสราเอลนะครับพี่น้อง รถกระเช้านะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นรถกระเช้า เก็บผลไม้ของสวนอะโวคาโด่นะครับพี่น้อง ซึ่งใครดูแล้วนะครับพี่น้อง อยากนำไปเลียนแบบนะครับ เอาไปพัฒนาต่อ ใช้อยู่บ้านเฮากะบ่ได้หวงกันเด้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปส่วนมากเฮ็ดออกมาให้เฮาเฮ็ดตามได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดเอาไว้ขายแบบหลายๆ นะครับพี่น้อง เอาไว้แบบส่งออกนอกประเทศเนาะนะครับ ที่เห็นอยู่ แต่ว่าบ้านเฮาถ้าขายภายในประเทศ เรามีน้อยไม่ต้องทำตามนะครับพี่น้อง เบิ่งไว้เป็นสาระพัฒนาต่อนิดๆ หน่อยๆ โอเคนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือนะครับ สำหรับบางคนถามนะครับ ถ้ารถฮ้างนะครับ ซ่อมไสแบบใดจั่งใดนะครับพี่น้อง นี่ก็คือผมก็เห็นเนาะนะครับพี่น้อง บ่ได้ลากรถเข้าไปซ่อมอยู่ในบ้านนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นรถส่วนมาก ถ้าบ่หนักอีหลีนะครับพี่น้อง บ่ได้ลากเข้าไปในบ้านในศูนย์ซ่อมนะครับพี่น้อง คือถ้าฮ้างแบบจุกจิกนิดหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้คือสามารถเรียกช่างนะครับ มาซ่อมอยู่ที่สวนได้เลยนะครับพี่น้อง แต่ถ้าอาการหนักก็ลากเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับพี่น้อง อยู่ในบ้านของเฮาจะมีศูนย์ซ่อมนะครับของจอห์นเดียร์เนาะ เป็นศูนย์ของจอห์นเดียร์ ศูนย์ซ่อมใหญ่ของรถไถ รถแทรกเตอร์เนาะพี่น้อง แบบใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ช่างนี่เพิ่นสิซ่อมทั่วไปเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้ซ่อมแต่รถกระเช้าเด้อนะครับพี่น้อง ลาวสิซ่อมรถไถ รถมียูนนะครับ รถกระบะน้อยๆ น่ะเนาะ หมู่ผมเอิ้นรถมียูน แล้วก็เป็นรถต่างๆ นะ ลาวเฮ็ดได้เบิดนะครับ ช่างสารพัดนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาเนาะ มีรถเคลื่อนที่แบบนี้ไปซ่อมฮอดบ้านฮอดสวนแบบนี้ก็ดีเด้เนาะพี่น้องนะครับ หารับจ้างสมมุติเนาะ มองในมุมของแบบธุรกิจ แต่บ่รู้ว่าจะคุ้มค่าน้ำมันบ่นะครับพี่น้อง อันนี้เฮาเบิ่งแล้ว เฮาบ่ได้มองในด้านของเม็ดเงินน่ะ หมายถึงว่ามันก็สะดวกดีเนาะนะครับพี่น้อง ครับ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับของอิสราเอลเนาะนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นหั่นกิ่งนะครับพี่น้อง avocado ก็เริ่มจะส่ำหน่วยไข่แล้วเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลงให้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นหั่นกิ่ง แล้วก็แต่งกิ่งนะครับพี่น้อง ในช่วงนี้เดือนมิถุนายนเนาะนะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ avocado บ่ทันได้เบิดนะครับพี่น้อง จะมี BL นะครับ อาราดีดนี่หมดไปแล้วนะครับ หมดไปได้ 2-3 มื้อที่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็จะยังพันธุ์หมากลีดนะครับพี่น้อง พันธุ์หมากลีดนี่ก็บ่ทันได้เบิดนะครับพี่น้อง คัดแล้วคัดอีกนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิเก็บหน่วยใหญ่ขายๆ ย้านมันเน่า เอาราคา เอาน้ำหนักจั่งซี้นะครับพี่น้อง แล้วก็หน่วยน้อยขึ้นมาก็โละขายนำหลังนะครับพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดหลาย เพิ่นสิประมาณนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งก็สังเกต แล้วก็ถามเป็นความรู้ก็ได้นะครับ ผมก็ตอบได้นะครับ แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ได้ขายส่งออก ก็โละไปเลยก็ได้นะครับพี่น้อง ขายโละไปเลยเนาะ เพราะว่าฟ้าวเอาเงินนะครับพี่น้อง ปลูกมาได้หลายดก ฟ้าวขายเอาเงิน แต่บ้านของเพิ่น เพิ่นจะมีหลายเกรดเนาะพี่น้อง เกรดนี้ประเทศนี้ต้องการ เกรดนี้ประเทศนี้ต้องการนะครับ ซึ่งให้ราคาก็สูง ฉะนั้นแล้วเขาเจ้าก็ต้องเอาเงินนะครับพี่น้อง ตามใจลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมีหลายเนาะนะครับ แล้วนะครับพี่น้อง มันจะมี avocado ที่ขายเพื่อเด็กๆ นะครับพี่น้อง บ่ได้ขายทั่วไปจั่งซี้เด้พี่น้อง มันจะมีออเดอร์แปลกๆ มานะครับพี่น้อง ขายให้เด็กน้อยก็สิเป็นหน่วยน้อยๆ นะครับพี่น้อง บ่ได้ถิ่มเด้ ซุมหน่วยน้อย ซุมหน่วยน้อยๆ บ่แม่นว่าตกเกรดนะครับพี่น้อง จะเป็น avocado เพื่อเด็ก เด็กน้อยอิสราเอลนี่นะครับพี่น้อง เขาจะขายภายในประเทศ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเหมาะสำหรับเด็ก มีวิตามิน กินง่ายนั่นนี่นะครับพี่น้อง ผมถามผมก็ได้ความรู้นะครับพี่น้อง แล้วก็ avocado หน่วยใหญ่ประมาณหนึ่ง โซนยุโรปจะมักนะครับพี่น้อง แบบบิ๊กๆ ใหญ่ๆ เลย สิเป็นโซนของเอเชียบ้านเฮานะครับพี่น้อง บ้านเฮาจะมักหน่วยใหญ่ไซส์บิ๊กๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าในโซนยุโรปเขาจะมักหน่วยพอดีนะครับ แต่ว่าคันน้อยลงมาอีหลี ประเทศอิสราเอลจะมักเอาไปขายให้เด็กน้อยนะครับพี่น้อง ครับนะครับ มื้อนี้ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง ก็อยากให้มาเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาเห็นช่างซื่อๆดอกนะครับพี่น้อง แล้วก็มาแนะนำนะครับ มาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ พอบ่เงียบไปเลยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้งานก็เร่งๆไหม เร่งๆอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่างานนายจ้างนะครับ บ่ได้มีเวลาจับโทรศัพท์นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มีสาระมาฝากเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงนะครับ ผมบ่ทันได้ลืมเด้อพี่น้องนะครับ ที่ถามเรื่องยาฆ่าหญ้าเนาะ มันก็จะมีสูตรที่เอาไปฉีดหน้าฝน แล้วก็สูตรที่เอาไปฉีดหน้าแล้งนะครับพี่น้อง ตัวยาก็จะมีบวกเข้ามานิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่งนะครับ ว่ามีตัวยาอิหยังแน่นะครับ ช่วงนี้ผมบ่ทันได้มีเวลาเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลงให้เบิ่ง ช่วงนี้ยังกะแต่งกิ่งอยู่ แล้วก็มีฉีดยาแน่อยู่คือกัน แต่ว่าตัวยานั้นยัง เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่ง พี่น้องจะได้เอาไปเลียนแบบ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ